เพจร้านกาแฟที่พอจะท่องเที่ยวได้นิดหน่อยนะครับ คือวันนี้เราจะมาลองดื่มน้ำโซดา น้ำโซดาแบบใหม่ในเกาะสมุย เป็นน้ำโซดาที่ใส่รสชาติต่างๆลงไปนี่ฮะมันก็จะมีพวกรสชาติ lime and mint strawberry melon แล้วก็มีหลายๆอย่างนะฮะ ส่วนวันนี้เนี่ยผมจะมาลองอันนี้ นี่ root beer ครับยี่ห้อเขาเนี่ยจะชื่อว่าสมุยเฮเว่น เป็น craft soda of สมุยนะฮะ ก็คือเป็นน้ำโซดาใส่รสชาตินั่นแหละ แต่วันนี้เราจะลองมาชิมกันนะฮะ ตอนแรกที่ผมรับตัวเครื่องดื่มตัวนี้มาเนี่ย เจ้าของเขาบอกว่าเป็นเครื่องดื่มโซดาเพิ่มความสดชื่น ผมก็เลย เอาไปให้อาผมชิมดู ซึ่งอาผมเนี่ยเป็น คนที่มีกล้ามเนื้อช่วงขาเนี่ยอ่อนแรง เขาต้องใช้แขนเนี่ยช่วยช่วยพยุงขาอย่างเงี้ย ดื่มไปแค่เจ็ดวัน เจ็ดวันแค่วันละขวด เจ็ดขวดเท่านั้นทุกคน ตอนนี้ไม่ต้องใช้แขนพยุงเพื่อเดินอีกแล้ว เพราะว่าแขนก็ไม่มีแรง เฮ้ย ไม่มีแรงได้ไงหยอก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  เอางี้เดี๋ยวผมลองเปิดชิมเลยแล้วกันนะ เจ้าของเขาบอกว่าให้ดื่มแบบเย็นไม่ต้องใส่น้ำแข็ง คือแช่เย็นแล้วก็เปิดให้ลูกค้าได้แบบนี้เลย ส่วนผมเนี่ย ผมจะกินใส่แก้ว เพราะว่าผมก็ค่อนข้างจะผู้ดีนิดนึงนะ อืม เดี๋ยวเราลองดมกลิ่นดูก่อนนะ อืม คือกลิ่น root beer เลย อ๋อ ผมพอจะเข้าใจแล้วทุกคน คือ มันคือ root beer ใส่โซดาก็คล้ายๆกับอีกยี่ห้อหนึ่งในเซเว่น เพียงแต่ว่าตัวเนี้ยเป็น signature ของเกาะสมุยด้วย เพราะว่าดูดิ สมุยเฮเว่น ไม่ signature ได้ไง คือจิบแรกเนี่ยติดใจ จิบต่อไปนี่ติดคอแน่ๆ เฮ้ย ติดคอได้ยังไงเลยคนหยอกหยอกหยอกโห กินไปกินมาจะหมดเฉย ถามว่าเพลินเหรอ เปล่าฮะ เขาให้น้อย <laughs> จะหมดขวดแล้วฮะหยอกหยอกหยอก โอเค ประมาณนี้ทุกคน ลองไปติดตามเราได้นะครับ เนี่ยฮะ สมุยเฮเว่น craft soda of เกาะสมุยนะฮะ มีหลายรสชาติมากเลย เนี่ยผมเอามาประมาณหกรสชาติ แล้วก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวก็จะเปิดกินให้หมดก่อนแล้วค่อยขาย <laughs> ไม่ไม่ไม่เน้นขายให้เน้นกิน เดี๋ยวเดี๋ยวพอลูกๆผมมาเขาก็กินกันหมดอะ รับรองเลย ไม่ได้ขายฮะ ไม่ได้ขายฮะ แต่ว่าอร่อยครับ อร่อย อร่อยดี แนะนำฮะ แนะนำครับ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวถ้าใครต้องการหรือว่าใครสนใจในในตัวสินค้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี่เลย เนี่ยฮะ กดตามลิงก์เลยนะฮะ ลิงก์ไหนล่ะ ไม่มี เราไม่มีลิงก์เขา บ้าแล้ว